ปล่อยวางอัตตา พระโอวาทพระพุทธิกง ศึกษาวิถีธรรม ถึงแจ้งในธรรมนั้น อื่นจงปล่อยวางทิฏฐิอัตตาลงเถิด ธรรมไร้รูปไม่สามารถ วิจับต้องได้ สัมผัสแท้จริงจึงเข้าสู่ภาวะเดิม อันภาวะเดิม อะไรนะ
บริสุทธิ์
บริสุทธิ์ปกติ ไร้
ไร้
พิ
สดาน
ดาร
ใด
ไร้เสียงไร้นาม แต่คงมีความเป็นธรรมคือเที่ยงตรง กล่าวเช่นนี้ เพื่อให้ศิษย์เข้าถึงจิตกายในจริง ไม่มอง เพียงเปลือกนอก แต่อาศัยการมีรูปมีนามนั้น บำเพ็ญสู่การไร้รูปไร้นาม จิตปกติ มิกลับกลุ้มร้อนรุ่มใจ ทุกข์จะมีได้อย่างไร แต่ทว่าเมื่อจิตไม่ปกติจึงห่างธรรมเป็นธรรมดา และวันนี้เมื่อเข้าถึงความเป็นพุทธจิตดีงามเดิม เริ่ม ฝึกหัดจิตใจ ให้ สมถะเรียบง่าย สะอาด สะอาดจิต จิตยามใด ที่ว่างวางจะมิหมองหม่น กับกลุ้มใด จงรู้ตื่นเอาชนะตน เพื่อเข้าสู่ การปล่อยวาง ถึงที่สุด